สวัสดีครับวันนี้ อาจารย์พิมพ์เขาสั่งกล่องมาสองกล่อง กล่องใหญ่มากครับสูงริ้วเลยจะยกให้ดู โอ้โห นู่นนะ อาจารย์พิมพ์สั่งอะไรมา
เปิดดูดีกว่า
ลุ้นให้ลุ้นเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่า เป็นอะไร นี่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  อืม อืม
แทนแทน
ลองดูทางนี้ ลองดูทางนี้ลองดูทางนี้
รู้แต่ว่ามีกลิ่นหอมค่ะ
ลองดูกัน มีกลิ่นหอมอ่าอ่ารู้แล้วก็มีกลิ่นหอม นี่ สองข้างแล้วนะครับ ทาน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 แล้วเราจะทำยังไงต่อล่ะเนี่ย
นี่มาข้างนี้ค่ะคุณพี่ เขาเมื่อกี้เขาเปิดข้างเดียวเท่านั้นแหละค่ะ อ่าแล้วพี่ครูพีหั่นข้างล่างค่ะ
แล้วก็
นี่นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่นะ
น่ะเชือกใช่ข้างโน้นด้วยค่ะแค่นั้นก็เปิดได้แล้วค่ะ
นี่
นี่
นี่ครับนี่ครับ
นี่นี่นี่ มัดไว้ไม่ให้ขยับยังตัดไม่หมด
นี่ครับ
เออระวังด้วยนี่ด้วยนี่ค่ะ
นี่ นี่
นี่ด้วยค่ะ ระวังมือข้างล่างด้วยตัดดีๆดิคะระวังมือนี่นี่นี่ข้างล่างนู่นด้วยค่ะ โอเค
อ่ะเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะครับ นี่
บ้าง
นี่ครับ
เอาไปอีก
ออน หนึ่ง สอง สาม สาม สี่
โหสีเดียวกันหมดเลยเหรอสีใกล้เคียง
สี่ มีกลิ่นหอมมีกลิ่นหอม
มีกลิ่นหอมทุกต้นเลย
ห้า
อ่าโอ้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 
ห้าห้าห้า
เอาวางข้างล่างก่อนเดี๋ยวค่อยโชว์
และ
หก
หก
ค่ะ
นี่ เปิดเปิดเปิด
อันนี้ เราโชว์ก่อนเนาะ
เปิดเปิดเปิด
สีอะไร เปิดเปิดเปิด
นั่นก็คือทัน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 ดอกดอกเจ้าเดือกเอ้ยเจ้าดอกกุหลาบครับ
กุหลาบสีชมพ
นี่สีชมพูมีดอกมาด้วยครับ
ู สีชมพูอ่อนสีขาวชมพูตรงกลางค่ะ
มีดอกมาด้วย
สีชมพูอ่อนตรงกลาง
เออ
หอมมากเลย
อ่ะต่อไป
สี
อันนี้สีอะไร
อุ้ยนี่ข้าวหอมค่ะครูพี
ลังละหกต้นเนาะเดี๋ยวราคาเดี๋ยวราคาเอาไว้แจ้งทีหลัง
ค่ะ
นี่ครับมีอันนี้มีสองดอก
ใช่ เราซื้อช่วงโปรเดี๋ยวนะคะครูพีเนี่ยครูพีปล่อยค่ะ
อ่ะ ขนาดเท่าไหร่ความสูงเขาจะแจ้งมาไหม
ไม่ได้แจ้งค่ะอันนี้ก็คือพระ
คละใช่ไหม
ค่ะเขาพามาให้
อ๋อ
คาถานี้คือพระโอ้โหครูพี
หอมหอม
ดมค่ะดมดม อืม
อ้าวต่อไป ต่อไป ต้นที่สาม
อันนี้ตุนเยอะเลย
โอ้อันนี้อันนี้จะเป็นดอกตูม อ๋อมีดอกนั่นอยู่ดอกนี้เหมือนดอกไม่ค่อยใหญ่เนาะ พันเนี้ย โอ้มีจ่อดอกอยู่สี่ดอกเลย นี่ครับ
อันนี้หอมปะดมดู
อ่าต่อไป
นี่ยังไม่บาน อันนี้ดอกสี ม่วงเข้ม
ม่วง
ม่วงชมพูม่วงค่ะ
อืม
ว้าวดมดิ อันนี้ก็มีกลิ่นหอมค่ะคุณพี่มาเดี๋ยวน้องเลย
สี่ สามสี่ อ่ะต่อไป อันนี้รังแรกรังแรกเนี่ย มีทั้งหมดหกต้นเนาะ
ค่ะ
หกต้นอันนี้เรากลับมาจากทำงานกลับมาจากที่ทำงาน
ลังละหกต้น อันนี้ชมพูค่ะ
นี่
น่าจะเป็นพันธุ์กุหลาบอังกฤษทั้งนั้นเลย
อันนี้มีมีสองดอกมีสองดอก
ใช่
กิ่งมีสองกิ่งต้นนี้
ดมดิ
กิ่งตอน
แล้วก็ต้นนี้ค่ะคุณพีเอายกขึ้นมาเลย ว้าว
นี่อุ้ยอันนี้สวยว่ะ ดอกนี้เหลืองส้มๆสีอะไรเนี่ย ฮะ
เรียบ สีผสม
ผสม
อ่า รอบนอกเป็นสีส้มค่ะ
เออ นี่
แล้วก็อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทิ่มตา
อ่ะยกไป
อันนี้ไม่ค่อยหอมเหมือนต้นโน้น แต่ก็มีกลิ่นค่ะ
อ่ะ โอเคเหลืออีก
เขาบอกเขาบอกว่าต้นไหนมีกลิ่นหอมแรงก็แมลงจะมาเยอะ
อีกอีกหนึ่งกล่องอีกหนึ่งกล่อง
เปิดฝั่งเดียว
เปิดฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวเองให้ค่ะดูพี่ หนูเองให้ค่ะ กรีดตรงกลางไปเลยค่ะ กรีดข้างล่างค่ะ โอ้ นี่ดอกสดมากเลยค่ะ ว้าว ระวังมือค่ะหุบมีดก่อนถ้าไม่ปาดแล้ว
แปด
หนูเสียวค่ะ ทองใสครับ ทองใสครับมาสวัสดีพี่ๆน้องๆลูก มาสวัสดีแฟนคลับสิพี่ทองใสครับ
อ่ะ
อ่ะยกไปหนึ่งต้น ออกได้ปะ ต้นที่หนึ่ง
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
มันรัดกันอยู่อะค่ะ เขามัดอะพี่ดึงออกก็ได้ค่ะมัดไปไหม
อืม
เขามัดเงินกระตุกนะคะ
ได้ หนึ่งต้น
หนึ่ง
อันนี้รังที่สองนะครับ
สอง
สอง
สาม
ต้นที่สาม
สาม
สามครับ
สี่
สี่ครับ
ห้า
ห้าครับ นี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลุ้นสีนะครับ หกครับ
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวมาลุ้นนะมาลุ้น อ่ะ ดอกแรกดอกแรก
ระวังมือพี่เอามีดเก็บก่อนค่ะหนูกลัวมัน
โอ้ยรังสวย
จิ้มตาจิ้ม เราจะได้แผล ฟ้าฟ้าฟ้า อ่าแผ่นแผ่นแผ่นนี่ อันนี้ชมพูเข้มเลยค่ะของจริงเข้ม อ่าหอมด้วย อันนี้ แผ่นแผ่นสีเหลืองเข้ม สีโอรสแซมนะคะสองสีสีผสมโอเคอันนี้ก็หอมค่ะเหมือนต้นโนเลยวางเลยค่ะพี่พี่ อันนี้เหมือนกุหลาบพวงค่ะ อันนี้จะเป็นพุ่มค่ะอันนี้กุหลาบพุ่ม
อืม
หอม นี่ชมพูอ่อนค่ะ หอม โน่นต้นโน้นมาก่อน
อ่ะแกะเลย
สัก
ลุ้นลุ้น อย่าบังกล้อง เออ
หนึ่งสองสามโอ้โห อันนี้
มีกิ่งเยอะ
ม่วงแดงม่วงแดง
อ่ะไว้ใกล้ๆ
อ่ะพี่คงอยู่สิ ม่วงแดงค่ะม่วงแดง มีกลิ่นทุกอันเลย บ้านเรามีกุหลาบแดงแล้วเนาะที่ว่าแดงสดแดงกำมะหยี่อ่ะ หลายต้นเลย โอ้อันนี้ก็ นี่เป็นดอกเดียว
อืม
หอมค่ะหอมมากเลย
โอเค เดี๋ยว
และอันนี้อีกต้นหนึ่งต้นสุดท้าย
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ที่ซื้อมาก่อนนะเอาลงกระถางแล้วปลูกไว้เป็นปีแล้ว นี่นี่
อันนี้ต้นสุดท้ายหอมเหมือนกัน
มีทั้งหมดสิบสองต้นนะ
ค่ะ อันนี้ม่วงขอบม่วงค่ะขอบม่วงข้างในสีชมพูสีชมพูสี
อ่าโอเค
ขาวหอมทุกต้นเลยค่ะ
ครับ
หนามไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวจะแพนให้ดูเดี๋ยวเอารวม
อันนี้ไม่มีหนาม
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน นี่นะ อันนี้สีอะไร
ชมพูอ่อนค่ะ
ชมพูอ่อนอันนี้
อันนี้ก็น่าจะชมพูแล้วก็เขียวค่ะ
ชมพูเขียวเขียวหน่อย
อันนี้ ขาว
ขาว
มีชมพูน้อยๆ อันนี้ชมพูเข้ม
อันนี้ ชมพูเข้ม
อันนี้ ชมพูม่วงค่ะ
ชมพูม่วงแล้วก็
อันนี้ เหลืองโอรส
เอารส
อันนี้ชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน
อันนี้ก็ชมพูอ่อน
ชมพูอ่อน
ม่วง
อีกสี่ต้น
นี่ม่วงแดง
ม่วงแดง
ม่วงแดง อันนี้ม่วงกลาง
ตรงกลาง
อันนี้เหลือง อันนี้ไม่มี
นี่สวยว่ะ
ไม่มี อ่า มี มีมี
มีจ่ออยู่ใช่ไหม สวย
มีหนามนิดเดียว อันนี้หนามเยอะค่ะ
อืม
ส้ม ส้ม ส้มโอรสเนี่ยหนามเยอะ
อ่า
แต่อันนี้เหลือง เหลืองขาวนี่จะเหลืองอ่อนนี่จะเป็น ไม่ค่อยมี อันนี้ก็ไม่ค่อยมี
เดี๋ยวจะพาไปดู ที่อาจารย์พิมพ์เขาปลูกไว้ว่าที่บ้านเรามีกุหลาบอะไรบ้าง
ตกลงราคาเท่าไหร่คะ
โอ้ลืมถามราคา
รวมส่ง
ราคารวมส่ง
เราเราซื้อโปรวาเลนไทน์
โปรวันวาเลนไทน์เพิ่งมาถึงเนาะ
เลือกสีไม่ได้
เลือกสีไม่ได้
หกต้นสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมั้ง รวมส่งด้วย
หกต้นสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทรวมส่งใส่ลังอย่างใหญ่เลย
รวมส่ง ใช่
ตกต้นละสี่สิบบาทโดยประมาณ
สี่สิบกว่าบาทใช่
สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง
โอเค
เป็นสี่สิบแปด โดยประมาณประมาณไม่เกินห้าร้อยครับเนี่ยสิบสองต้นรวมส่งด้วย
ใช่
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน นี่นี่เห็นไหม
บานทนมากเลยค่ะ
ง่ายๆครับเราปลูกปลูกใส่กระถางเงี้ย นี่แหละกระถางเงี้ยแต่อยู่ใกล้บ้านเรารดน้ำทุกวัน
นี่ค่ะที่ชำไว้
นี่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 
นี่ชำ
เราซื้อมาแล้วที่เหลือที่เหลืออาจารย์พิมพ์ทำยังไง ต้นอย่างเงี้ยเราก็ตัดเอามาจิ้มเฉยๆเนาะ
ค่ะนู่นเนี่ยเห็นไหมงอก
นี่เห็นไหม ที่เหลือนี่เราเอามาจิ้มอย่างเดียวนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ย ปึ๊บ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 นี่กำลังจะออกดอกแล้วครับ
ต้องมือเย็นปะ ต้องมือเย็นปะนี่นี่สักทีนี่
นี่แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้
นี่พี่เห็นไหม มองไม่เห็น
จิ้มลงก็ขึ้นแล้วนี่เห็นไหมแตกแล้ว
นี่ นี่อีกค่ะสองต้น
นี่เดี๋ยวดูให้ดูต้นนี้ก่อน นี่ครับนี่ครับสวยไหมครับอื
แล้วบานทนมาก
ม
นี่เต็มเลยทุกทีต้นเดียวกันเนี่ย
ได้ได้ได้
นี่ต้นเดียวกัน
จับจับนิ่งๆหน่อยจับนิ่งๆหน่อย
เนี่ยเดี๋ยวจะจับให้ดูอันนี้ต้นเดียวกันที่ชำไว้อะค่ะทุกที
นี่นี่
เนี่ยสามดอกเลยพี่พี่ออกไปนะเห็นปะสามดอกในต้นเดียวกันเลยอันนี้ที่ชำก่อนหน้านั้น
สวย อืมเดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง
นู่นนู่นอีกนะ
อ๋อโน่นอีก
เต็มเลย
นี่เห็นไหมครับสวยไหมครับ
เต็มเลยอ๋ออันนี้จะให้จับนิ่งๆนะ
อืม นี่ครับปลูกง่ายๆใส่กระถางเนี่ย
อันนี้กำลังจ่อดอกสองอันเลยนะ
นี่จอดอกอันนี้ก็ ดอก วิธีการก็คือถ้าเกิดว่าเขาออกดอกแล้วเราก็ตัดนี่เห็นไหมที่รอยตัด ตัดนี้เขาก็แตกกิ่งใหม่ ถ้ามันมีกิ่งสวยๆเราก็เอามาปักเนี่ยเอาชามลงจิ้มลงอย่างนี้เลยครับง่ายๆเลย แม่ต้นแม่เขา ต้นนี้เอาลงดินหน้าบ้านนี่แหละ
ยังไม่ได้ตัดเลยนะ
นี่เห็นไหมครับโอ้โห
ยังไม่ได้ทำสาวเลย
นี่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 เห็นไหม เฉพาะเนี่ยต้นเดียวนะเนี่ย ดอกทนมากเลยดอกนานมากเลย
ต้อง เนี่ยต้นเดียว
อืม
ในต้นแม่เขา ออกดอกนี่บานประมาณเกือบสองอาทิตย์นะคะกว่าจะโรย
อันนี้ เนี่ยเนี่ย รอยตัดพอออกปุ๊บเราก็ตัดตรงนี้ครับมันแตกขึ้นมาแล้วนี่แตกขึ้นมา นี่นี่ได้อีกดอกหนึ่งแต่ว่าอันนี้เหี่ยวไปแล้ว
ยังไม่ได้ตัดเลย
นี่เหี่ยวไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดออกครับเนี่ย ตัดตรงนี้เราก็จะแตกใหม่หรือเอาไปชำก็ได้ นี่ครับ นี่กุหลาบเลื้อยครับกุหลาบเลื้อยเราก็เอามาปลูกไว้ติดเสาเลย นี่อาจารย์พิมพ์เขาเป็นคนที่ชอบกุหลาบ นี่ครับเห็นไหม นี่เลย ให้ดูดอกเขานะ นี่นี่เห็นไหมดอกสวยๆนี่เนี่ยดอกสวยๆเลยเนี่ย
ออกดอกว่าท่านั้นนะ
นี่กุหลาบเลื้อย
เลื้อยกับรั้วก็มีนะต้นเดียวกันเอาไปทำไว้เฉย
อันนี้เนี่ยเราปลูกกับรั้วเลย ปลูกง่ายๆนี่ครับแต่ให้อยู่ใกล้น้ำนะเพราะว่ากุหลาบเนี่ยขาดน้ำไม่ค่อยได้ครับ นี่มันเลื้อยนี่เขาเรียกกุหลาบเลื้อยครับ
กุหลาบเลื้อยซื้อมาต้นละร้อยห้า
นี่ จอดอกเห็นไหม เต็มแล้วเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พามารีวิวนะครับกุหลาบที่เราซื้อมาทั้งหมดสองลังลังละหกต้นรวมเป็นสิบสองต้นนะครับ ราคาก็ ตกรวมค่าส่งประมาณ
ห้าร้อยนิด
สี่ร้อย สี่ร้อยแปดสิบเนาะ
ห้าร้อยนิด
ลังหนึ่งห้าร้อย ห้าร้อยประมาณนั้นไม่เกิน นะครับอันนี้สั่งจากไหน
ขอ ปทุมค่ะ
ปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืม ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ อี พี นะครับสวัสดีครับ สวยๆ